ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สถานีขนส่งหมอชิดสองแล้วนะคะ เรากำลังเดินทางไปที่ ชัยภูมิค่ะ แล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตไปขึ้นรถก่อนนะคะ เจอกันอีกทีที่ชัยภูมิเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ถึงที่จังหวัดชัยภูมิแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนเราเดินทางกันมาตอนมืดๆเนาะแล้วก็พักผ่อนแล้วหนึ่งคืนค่ะ และตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งค่ะ บรรยากาศที่ชัยภูมิดีมากเลยนะคะ ด้านหลังของดิฉันนะคะทุกคนจะได้เห็นว่าเป็นอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสักการะเจ้าพ่อพญาแลเพื่อที่เราจะได้เที่ยวจังหวัดชัยภูมิได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ตลอดรอดฝั่งกันดีกว่าค่ะ ชัยภูมิเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสามของภาค และอันดับเจ็ดของประเทศ ชัยภูมิเป็นจังหวัดเล็กๆที่มีความเงียบสงบน่าอยู่อาศัย มีสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อต่างๆมากมาย กระจายตัวอยู่แทบทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัด หากคุณกำลังหาสถานที่สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจแล้วแล้วก็ จังหวัดชัยภูมิเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดในการมาเยือน
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่สองในจังหวัดชัยภูมินะคะ ที่นี่มีชื่อว่าปางกู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมค่ะ ฮัลโหลตัวเอง
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยภูมิเจ้า
ปรางกู่ เป็นอโรคยาศาลที่สร้างขึ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่สำคัญและมีสภาพสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ โดยสร้างเป็นปรางค์ศิลาแลงทั้งหลัง และมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ภายใน ค่ะ และตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้พบว่ามันมีสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มีอายุยืนยาวมากกว่าเอ่อปางกู่ที่มีตั้งแต่สมัยขอมนะคะ นั่นคือสุนัขค่ะ
ยิ่งกว่านะคะ
ค่ะยิ่งกว่าค่ะ
แสนรู้ด้วยค่ะดิฉัน
ใช่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย
นี่ค่ะจะเห็นได้ว่าคนในสมัยก่อนนะคะเขาก็เลี้ยงหมาเหมือนกันค่ะ น่ารักอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ่ะตอบค่ะตอบ
ร้อยกว่าปีค่ะ
หญิงด้วยค่ะ
บอกเลย และตอนนี้เราก็ถึง
มอหินขาวเย้
ทางขึ้นลำบากมากจริง
ใช่ค่ะเมื่อกี้เดินมาแบบเหงื่อซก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 เลย
ๆตอนนี้เรามาตามรอยพี่เบิร์ด
ใช่กับเอ่อสมเด็จพระนเรศวร
ใช่ค่ะเขามาถ่ายทำที่นี่
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ
ตามมาค่ะ
และนี่นะคะก็คือจุดเด่นจุดดีของมอหินขาวนั่นก็คือ
ใช่
ตื้อดื้อดื้อ
ไอศครีมวอลค่ะ
ห้ามออกเสียงบอลเราโดน tie-in นะ เราโดนลิขสิทธิ์การค้านะ เดี๋ยวไปข้างบนต่อค่ะมีอีกเยอะ มอหินขาว ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา มีความโดดเด่นของกลุ่มหินทรายขนาดใหญ่กระจายตัวอยู่ทั่วแนวเขา นอกจากนี้ มอหินขาวยังถูกรู้จักอีกในชื่อว่า สโตนเฮนจ์แห่งเมืองไทย ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ท่ามกลาง หมู่หินมากมาย คุณรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ก็ดีค่ะร้อนดีค่ะ แบบ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่รู้อ่ะเออ
ไม่ค่ะตอนนี้หลังเนี่ยไม่แล้วค่ะ
ค่ะจะได้เห็นว่าทุกคนอ่ะมี feedback ที่ดีมากนะคะกับที่นี่ค่ะ แต่ว่าเรายังมีจุดไคลแม็กซ์ที่เราจะพาทุกคนไปนะคะโดย อุบไว้ก่อนดีกว่าไม่บอก เย้ ถึงแล้วค่ะ มอหินขาว มอหินขาว เจ้า ดูวิวสิคะ ดูวิว
งดงามมาก
Amazing มากค่ะคุณ นี่คือชัยภูมินะคะดิฉันไม่ได้อยู่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนสุดของมอหินขาวแล้วนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่สุดนะคะ ที่นี่เรียกว่าผาหัวนาคนะคะวิวสวยมากๆเลยค่ะ ทางขึ้นมาลำบากมากเลยเนาะแบบ
ใช่ แบบ
เหนื่อยมากหอบแล้ว
เหนื่อยมาก
ตอนนี้หอบแล้วค่ะ
ลมลมไม่แรงเท่าข้างล่างแต่ก็วิวก็โอเคค่ะ
วิวสวยมากค่ะแบบหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยอะค่ะแบบดีใจอะแบบไม่เคยไม่ไม่รู้เลยว่าแบบมีที่เที่ยวสวยขนาดนี้นึกว่าอยู่ต่างประเทศอะเออดูดิสวยมากจริงๆแบบอยากให้ทุกคนมาถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวนะคะที่มอหินขาวชัยภูมินะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็พักเที่ยงกันอยู่ที่เขื่อนลำปะทาวนะคะกับข้าวมีเยอะแยะเลยค่ะดูค่ะน่ากินทั้งนั้นเลยวิวก็สวยอาหารก็อร่อยนะคะงั้นขออนุญาตพักเที่ยงก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันที่เที่ยวที่ต่อไปเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วอะนะคะ น้ำตกตาดโตนแบบว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยไหมคะ
มากค่ะ
เมื่อกี้เดินมาเท่าไหร่คะ
ประมาณโลกว่าๆแล้วค่ะยังไม่ถึงเลยนะคะน้ำอยู่ไหนคะดิฉันไม่เห็นน้ำเลยค่ะดูอะเสบียงเต็มมากจริงๆ
แน่นมากค่ะ
คือดิฉันแบบใฝ่ฝันมากตอนคือตอนก้าวลงจากรถดิฉันแบตเต็มมากตอนนี้เหลือห้าเปอร์เซ็นต์ละคุณเห็นเหงื่อฉันไหมคะเห็นเหงื่อดิฉันไหมคะ
ความมันบนใบหน้า
ใช่เอาละค่ะเดินมาแล้วครึ่งกิโลต้องไปอีกหนึ่งกิโลเดี๋ยวเราคอยดูความสวยงามของน้ำตกตาดโตนกันค่ะ
ค่ะ ไปเดินไป
ไป ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่น้ำตกตาดโตนเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เดินมาหลายกิโลมากค่ะบรรยากาศนี้ร่มรื่นนะคะน้ำก็ไหลแรงมากนะคะเป็นหน้าน้ำพอดีนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำกันดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศน้ำไหลสบายๆเอาเท้าแช่น้ำกินขนมเพลินๆกันดีกว่าค่ะอุทยานแห่งชาติตาดโตนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักเป็นลานหินที่มีน้ำไหลผ่านเกิดเป็นแอ่งที่สามารถเล่นน้ำได้เป็นจุดๆและไหลลาดลงมาตามหน้าผาเรียกว่าน้ำตกตาดโตนน้ำตกตาดโตนเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิที่ชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมแวะเวียนมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอยู่เสมอในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ถึงแล้วค่ะน้ำตกตาดฟ้าแต่ดูเงียบมากๆเลยนะคะไม่เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวเลยหรือว่าคนที่อยู่ข้างในเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่น้ำตกอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมินะคะ นั่นก็คือน้ำตก ตาดฟ้าค่ะ ที่นี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ เป็นน้ำตกที่มีความเงียบสงบมากมันประหนึ่งสถานที่ปฏิบัติธรรมเลยนะคะ
ค่อนข้าง private มากค่ะ
ใช่ private มากดิฉันนึกว่าตอนเดินมาดิฉันนึกว่าวัดหรือเปล่า แต่เปล่าค่ะเป็นน้ำตกนั่นเองนะคะ
ตบตายไปด้วยอ่ะ ให้รู้
คือแบบว่าไม่มีคนเลยปีปีหนึ่งมีคนมาเที่ยวสักสิบถึงสิบคนไหมฉันอยากจะรู้มาก แบบเงียบสงบมากอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
อยากให้มาค่ะ
แต่อยากให้มานะมันสงบอ่ะ คุณต้องมานะคะ ถ้าคุณจะมาปฏิบัติธรรม แต่ถ้าคุณจะมาเที่ยว อย่ามาค่ะ
อย่าลืมพกพอยอค่ะ
ยุง
สำคัญยุงชุมมาก
ที่นี่คน ที่นี่คือแบบคนไม่เยอะแต่ยุงเยอะมากค่ะเรา confirm
ใช่ค่ะ
จริงๆ
อยาก อ่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถึงหม้อที่ค่ะหม้อทำไมพวกแกไม่พูด